สมุนไพรกระดูกไก่ดำนะคะ สรรพคุณจะดีมากๆเลยค่ะ ช่วยแก้ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเส้นเอ็นนะคะ แล้วก็ถอนพิษแมลง แล้วก็ดูแลลดอาการคัน ผดผื่นคัน เกี่ยวกับโรคของผิวหนัง เราสามารถที่จะเด็ดไปสกัดนะคะ ไปสกัดเป็นสารสกัด เอาไปทำเป็นสเปรย์นะคะ ฉีดพ่นแก้ปวดเมื่อยคลายกล้ามเนื้อ ปวดข้อปวดกระดูก แล้วก็ไปเป็นน้ำมันนวดหรือไปในเป็นผลิตภัณฑ์ของยาหม่องทานะคะ การขยายพันธุ์ส่วนใหญ่ก็ใช้เมล็ดแก่เนาะ หรือว่าใช้กิ่งชำได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะเด็ดไปบดละเอียดแล้วก็ไปสกัดด้วยแอลกอฮอล์นะคะ แล้วกิ่งแก่เราก็จะนำไปชำเพื่อขยายพันธุ์ต่อไป